จ, kita, จังได้มันนี้ทุกคนเป็นจังได้เป็นจังได้ทักทายสบายดีทุกคนสบายดีโบ e, ทุกคนทักทายสบายดีน้องทุกคนฮัลโหลบุ้งสู่สบายดีมือเพื่อนทุกคนมันนี้ท่านหมออาดองสิพามากินนี่ทุกคนต้มไก่ทุกคน <Okay. S 1> มันนี้กินข้าวแล้วกับสิพากัน <Okay. S 1> โอ้ไปลองเหืออทุกคนนี่บุ้งมียา่างได้เลยนะนี่กินต้มไก่กับข้าวเหนียวนี่ทุกคนมาทุกคนมามากินนำกันมา กินต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่เปื่อยๆทุกคนต้มไก่เป็นตัวกินหมดคนเดียวป้าถูกถูกท่านหม้อเนี่เป็นคนทุกข์ยากทุกคนบู๋มยังกินเลยเป็นคนกินง่ายๆทุกคนเป็นคนทุกข์ยากทุกคนนี่ทุกคนมีผักหอมหอมซอยผักเปรนโอ้ยเส้นน้ำซุปอีกทุกคนเห็นแล้วกูน้ำไหลไล่น้ำหอยหอยเข้าไปหอยเข้าไป โอ้ยตัดเสื้เพลเดตัดเสื้อเพลเมาทุกคนมานี่กินกับผักเพลกับนี่มีเจลซีฟู้ดอีกทุกคนมีเจลเจลปลาแดกนี่แหละเจลซีฟูด้ดเจลซีฟูด้เดเอาปลาแดกเซอร์ยิบบานาวใส่ส้มส้มเผ็ดวันวันหนวดแล้นี่เผ็ดได้สะใจขนาดกินกับข้าวเหนียวนี่แหละทุกคนมามากินนำกันมาทุกคนมาอู้ สุดยอดเลยจำเจียวเข้าไปสดน้ำเกลมเข้าไปป่ตาต้มไก่นี่กระสัมะกอกเด้อผู้สม้มสมสม้สมสม้มนัวนัวกระทายักอันตม้มมะกอกเกือบต้มมะกอกว่ผสนต้มไก่แยกมันนัวกับอ่มะกอกใส่เนาะทุกคนเนาะทับทิ้งใส,ส่ร์หัวซี่เคิร์เซอรปลาคิ้งเซอร์สุดลดใส่เกลือใส่ปลาแดกเยอะในหนึ่งแซ่บป่าเดือดทุกคน ใกล้เปื่อยแถวว่าทุกคนอู้สะอ,อ,นนะอ่อนอนิดหน่อยมาทุกคนมาอืมเดี๋ยวจี้กินข้าวไก่ก่อนอู้หุ้นูนาฟ้าทุกคนต้มไก่ปื่อยเขาเอาเข้าไปแล้วคำพี่หนึ่งอู้เป็นตาเสพทีเดีเนาะมาสุดยอดเลยฟ้าอู้อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บอืมแซ่บพอดีอืมออืมอืมสดน้ำข้าไปสวดสวดสวดอืมอืมสะใจขนาดมีเฮงขนาดทุกคนมีเฮงขนาดทุกคนสดน้พรสานีอู้หูต้มไก่เปื่อยทุกคนจี้กข้าไป โอ้ mic. สวดหลวดสวดหลวดโอ้ mic. ทุกคนนี่จำเจียวเอาจิกไก่จำเจียวอู้นะทุกคนฮอ,อนฮอนไก่ฮอ,อนฮอนต้มไก่ฮอนฮอนอืมต้มไก่เปื่อยๆจกเข้าเนียวเข้าไปอืมอืมเ <c oughs> สพเสพ เป็นยังเตาะทุกคนมึอนี้ต้องพักเพราะว่าลืมเปิดไส้ไหมทุกคนลืมเปิดไส้ไหมฮู้นนะมีการสโลลีอีกฮึฮ่าทุกคนมาอู้เป็นตะเซ็บเป็นตะเซ็บเซ็บไปทุกคนกินกะปักแพลวอ,อีกอ่าทุกคนมา อือสุดยอดสุดยอดสุดยอดออะมาทุกคนคำต่อไปอือบนะเขาตกสุบอีกอ้าวงัดเข้าไปดีได้จมังหูสดแกงเข้าไปกินสดน้ำมันห้อนอู้ มีแหงมีแหงทุกคนวุ้ยกำต้มไก่เนี indie, indie, weakest, uh ่ยเปื่อยแท้เปื่อยบาดทุกคนอืมชิคกับไปหย่อมหย่อมหย่อมอุ้ยอยากเดอยากเดอยากเด้โอ้ยจำเจียวจำเจียวเออโอ้ฟุนะอืมไปิดเสียไปตะลำเพลง จำเจวคุณนะเจวกับเป็นเผ็ดซ้มๆวัานๆานนัวๆทั้งเผ็ดทั้งฮอนสะใจเท่ๆเด้อืออออือือกผักเพีวกะผักเพียวกะผักเพีวโอ้ยโอ้ยมันแค้วเทอเนาะ อ่าจี้ขาเกยเข้าไปบุยบุยบุยย้ำป่ะเป็นตะเสพเลอเด้ออยากกินน้ำเด้อนี่เนาะอุ้ยย้ำเข้าไปอืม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 ยาเข้าเด้ออืมเลิมกระดูกเลิมกระดูกเข้าไปอืมเสพจำเจียวเข้าไปอู้เสพไย ืมสดน้ำเข้าไปอู้น้ำมันหอนนี่มีแห้งมีแหงเนาะอืมอืออืมมีแหงมีแหงเอ้เล็มมืออีกอืมเอ้เกาห่วอ,อีกว้า <c oughs> ถูกไก่ตัวป๊กเงี้ยกิสดกินหมดเู้เดียวเนาะนี่มีตับมันทุกคนอันนี้มันตับไก่เนาะทุกคนตับไก่อืมตับไก่อันนี้มะก,กอกต้มสมะก,กอกเนอันนี้น นี่ติน่นไก่อันนี้อนี่น้ำซุปอ่าอย่างเดือบก็ไล่อ่าอึมทุกคนมากินตำกันมามามาไมตับไก่มันมันแเสียบเสียบตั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 บจำเจียวก็ไปไปกับปักเพลอเป็นน้ำเสียบตาลำแทดีนี่เนาะฮึ่ม ตกดไปจำเจียวจำเจียวทุกคนจับแจ,จ๊บจ๊บแจ้บอุ้ยสะใจเนาะํำเองํำเองด้วยเจียวนี่เด้อํำเองเด้อสุดน้ำเกียงเข้าไปมีแห้งมีแห้งอึืุใจทุกคนสุดน้ำพันธอนอมาเพื่อนบ้านสิฮัลโหลมาเด้อเพื่อนบ้านมากินน้ำเกัน <laughs> เพื่อนบ้านสิแฮัลโหลกินกับผพกเพลกินข้าวเตยเธอต้องมีเพื่อนบ้านมาห่วมน้ำเออเพื่อนมากินข้าวน้ำอือหึโอ๊ยข้าวจำเจียวครับจำข้าวจำเจียวข้าวจำเจียวอืมน้ำน้ำน้ม น้งตับอืมอือืมอซบอืมอสดดคำเลียงข้าไปโคตรมีเฮียงอืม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  จเจียวอืมเผ็ดเผ็ดว่ะอืมอมืชิคต้นไกเ่เข้าไปอันนี้ไก่ไก่อันนี้อืมไก่อันนี้ออือืม,อมจำเจียวจำเจียวอืมจำเจียว อืมอ mm ืมสนอยอดทุกคนมอืม hmm. mm hmm. ข้าวเหนียวเกือบหมดเป็นแอบทุกคนโคตรความแซ่บเลยอืมอืมออืมออืมอืมอืคำในยาสะใจดีอืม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  อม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 เผ็ดตาเสบเผ็ดอะอืบแซบได้เอาสุดเกลียงซุปซนำเกลีงเข้าไป ừm, à, sếp ừm, พุทอืมอันนี้พีกไก่อันนี้พีกไก่น,น,กนี่ทุกคนพีกไก่เปือ่อยเปือ่อยพูนะ่าพูนะ่าทุกคนเปือ่อยแะวา,าป่นนะพูน่ะมาแยมานี่อเอออะไรนี่ความเซฟนี่ <c ười> ไม่ยากมายาวนี่เพื่อนเลยผมเสียบตุ่มไก่นี่น mm, ้ำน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  mm, ้้ำน้ำน้ำย่อนจำเจียวจำเจียวจำเจียวอ่าคุยเข้าไปสวบเข้าไปโอ้สุดยอดเลย อ่าถุยถุยปุยถุยถุยบุมีความสุขเนาะอันกินข้าวเนาะเอาจำเจียวเข้าไปอืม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 เแซ่บเสรคุณนะต้มไก่กระเพื่อเปรื่ออืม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  เสียบอิลี่แท้ๆเด้อืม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 เขาเกือบเหมือนเอบอืมอมๆอันนี้เอาไปกินมือมือหน้าผมมดไล่พสตตุมไกลเป็นม้อต้มไกลเป็นเป็นตูกินผู้เดียวโอ้ยมีเฮงสวบสวบ สวบสวบว้าสุดยอดทุกคนโอเคทุกคนมื้อนี้ท่านหออนอสิขอลาไปก่อนทุกคนอยลืมฝากกดไล์กดแชรค์คลิปตมไก่เด้อทุกคนพ่าก็อย่าลืมฝากกดไล์กดแชร์เด้อเนาะทุกคนมื้อนี้ท่านหออนอุขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายโอลวมื้อหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย,บาย